นี่ครับก็เป็นภาพของนาฬิกาในยุคสักปี หกสิบ ครับคุณไพรัตน์สายเหล็กเนี่ยเริ่มใช้กันอย่างเต็มที่
อา
จริงๆมีมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาข้อมือส่วนใหญ่เป็นนาฬิกาจิวเวลรี่สำหรับผู้หญิงครับคุณไพรัตน์นาฬิกาผู้ชายเนี่ยเพิ่งจะมาใช้เป็นนาฬิกาข้อมือเนี่ยก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะ
อืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับก็เป็นเป็นที่มาของแบบนี้นะฮะก็มาดูกันต่อนะฮะครับนี่แหละครับเป็นไงฮะนาฬิกา
อ๋อ
bracelet สมัยก่อน
อ้อ โอ้โฮ สายคุ้นตามาก
<laughs> ใช่
เมื่อก่อนเห็นบ่อย มาก
ใช่ใช่ครับผมเวลาจำพอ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 จำได้นะ <laughs> เออโอ้แบบแต่ว่ามันก็มีสายตัวนี้มันมีข้อดียังไงคุณไพรัตน์ข้อดีข้อเสียยังไงฮะ
อืม อ้อ จำได้ ๆ อืม ผมเข้าใจว่าสมัยก่อนมันน่าจะทำง่าย ผลิตง่าย
อ่าผลิตง่ายใช่
เอ่อ อา ผลิตง่าย แล้วก็ต้นทุน ต้นทุนน่าจะ ต้นทุนต่ำนะครับ
ครับ
แล้วแล้วก็คือข้อดีของมัน
อ๋อ
ก็คือมีการปรับสาย หรืออะไรเนี่ย ผมว่ามันตัดเติดอะไรมันตัดง่าย มัน มันน่าจะ handle ง่าย
ครับ
เพื่อ เพื่อความสะดวกในการใช้งานของ
อ่า
ของ ของคนใช้
ครับ
มัน มันถึงได้ฮิต เพราะว่าสายแบบเนี้ยเราเห็นบ่อยมากในสมัยก่อน
อ่า ครับ
แต่ แต่ แต่ว่ามันขาดความสวยงาม <chuckles> มันดู
<laughs>
มันดู มันดู ดู ผมว่าดูแล้วมันไม่มีความสวยงามเลยอะ <chuckles> อืม
<laughs> นะก็
อืม
แล้วมันก็อ่างอกแงกด้วยครับคุณไพรัตน์มันงอกแงกเป็นพิเศษเลยเออ
ใช่ใช่ๆ ๆ ผมว่ามันมันเผลอ
เออ
ๆ บางทีทำจาก เอ่อ เหล็กที่ ว เอ่อ ว เกรดของวัสดุที่ค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำ เพราะมัน มันเบากว่าปกตินะ มันเบากว่าสายเหล็กปกติ
อ่าใช่ครับมันก็อาจจะทำให้เกิดเกิดการแกว่งใช่ไหมฮะในการใส่ที่คุณไพรัตน์เคยพูดถึงใช่ไหมฮะ
อืม อืมๆ ใช่ๆ ๆๆ
อืมครับผมก็โทษนะครับอ่าสายตัวนี้นะครับอ่าเราเราเรียกชื่อกันว่าอ่านี่ครับอ่า
ครับ
ball clip
อืม
เพราะมันเป็นคลิปอะนะครับไอตัวตัวตัวที่ดันเข้าด้านข้างมันเป็นคลิปแทงเข้ามานะครับผม
<unintelligible> อืม อืม
อ่าโอเคนะครับเรามาดูตัวถัดไปครับอ่านี่ครับสายแน่นอนครับ
อืม
Oyster นะครับก็
อา
มาพร้อมกับนาฬิกาอ่ารุ่นดำน้ำตั้งแต่ปี หกสิบ ของ Rolex ครับคุณไพรัตน์อ่าคุณไพรัตน์ครับช่วยเล่านาฬิกาอ่าอ่า
อืม
Link Oyster ให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีลักษณะยังไงฮะ
อ๋อ ก็เป็น สาม ลิงก์เนี่ยแหละครับ แล้วก็
ครับ
จริง ๆ ก็ดูไม่มีอะไรนะครับ มันก็มีส่วนโค้ง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ดูแบบ เอ่อ เรียบ ๆ ก็คือมัน เอ่อ ข้อดีของมันก็คือมันจะดูเรียบ ๆ หรู ๆ หน่อย ดูสุภาพนะครับ ไม่ แล้วก็แล้วก็
ครับ
เอ่อ ดูไม่ ไม่ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีมุมอะไรที่ ที่ ที่ ส ใส่แล้วจะรู้สึก เอ่อ เอ่อ ไม่สบายมือ อะไรเงี้ย ผมเข้าใจว่าสายตัวเนี้ยใส่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างสบาย มันก็เลยมีความนิยมค่อนข้างมากนะครับ สายตัวนี้เราก็เห็นมานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็หลาย
ครับ
ๆ แบรนด์ก็เอา ขอยืมแบบไปใช้นะครับ จาก Rolex นี่ก็ไป
ฮะ
โอ้โฮ หลายยี่ห้อเลย นะครับ
ครับ
อืม
และข้อ ข้อดีในมุมของการใช้งานครับคุณไพรัช มีอะไรบ้างครับ
เอ่อก็ก็คือผมว่ามันก็ดีมันก็ในสมัยนั้นเนี่ยมันคงมันคงจะดีที่สุดเท่าที่ที่จะเอ่อทำออกมาได้ในตอนนั้นนะครับก็คือมันยังไม่มีความละเอียดหรืออะไรมากก็คือทำมาเป็นสามลิงก์ง่ายๆแต่ว่าก็ดูดีนะครับแล้วก็ดูใส่กับนาฬิกาแล้วก็เข้ากันดีนะ
ครับ ครับ
ฮะ
อา แล้วก็ ครับ ก็ได้ ได้ อ่า มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เขาก็พูดว่านาฬิกาที่เป็น Oyster อย่างเงี้ยครับ สายตัวนี้เนื่องจากลิงก์มันใหญ่ครับคุณไพรัช มันเลยทำให้ค่อนข้างจะทนทาน
อืม
อันนี้ในมุมครับ
อาครับอันนี้แน่นอน
อันนี้คืออีกจุดครับ
อ่าอันนี้แน่นอน
อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือต้องบอกงี้นะครับ
ครับ
เมื่อ เมื่อตะกี้เนี่ยครับ ลิงก์ละเอียดนะครับ แต่ว่าดีไซน์ไม่ค่อยดี มันก็เลยค่อนข้างจะง่อกแง่กนะครับ เพราะว่าลิงก์มันละเอียดนะฮะ
อืม
แล้ว แล้วแต่ละการเชื่อมของแต่ละลิงก์ก็ค่อนข้างจะบางด้วยคลิปที่เป็นเหล็กแผ่นเท่านั้นเองนะครับ
อืมใช่
แต่ตัวนี้ครับ โอ้โห ตัวลิงก์แต่ละลิงก์เนี่ยก็จะเป็น solid เลยครับ มีความหนาประมาณหนึ่งนะครับ
อืม
แล้ว
ใช่
อ่า ทำให้การทนทานเนี่ยมีมากเลย เป็นสาเหตุว่าทำไมสาย Oyster เนี่ยครับ ถึง อ่า นาฬิกา Rolex ถึงได้ บาง บางคนถึงได้บอกว่า เออ ออกแบบมาแล้วใช้ได้ทนทาน อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้ด้วยนะครับโอเคครับเราไปต่อนะฮะ
อืม อาถูกต้องเลยอา ครับ
ครับผม อ่า สาย Oyster เองก็อย่างที่คุณวิรัตพูดนะครับ ก็มีการพัฒนามากมายเลยครับคุณวิรัต แต่ว่าแบรนด์ Monta ครับ ก็ อ่า เอา อ่า เอาละ เอาตัวสาย Oyster เนี่ยมาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ
อืม
อย่างเมื่อกี้เราดู Oyster ครับ Oyster จะเป็นลักษณะที่เป็น อ่า ถ้าเราดูที่ตัวนี่นะครับ ดูที่ ดูที่ตัว End Link อะครับคุณวิรัต
อืม
อ่า Center Link เนี่ย เราเรียก Center Link แบบนี้ว่าเป็นแบบไหนครับคุณวิรัต
อ่าเป็นแบบอ่ายื่นออกอะฮะหรือว่าที่เขาเรียกว่า male link male link ก็คือมีส่วนยื่นออกไปนะครับ
ฮะ Mail Link ใช่ครับ อ่าแต่ในขณะที่ของตัว
ครับ มันป้า
Monta จะเป็นอีกแบบหนึ่งเรียกว่าอะไรครับแบบนี้ครับคุณวิรัต
อืม อ่าเป็นแบบเอ่อ inward link ใช่ไหมครับหรือหรือที่เรียกกันว่าเอ่อตรงข้ามกับ
ครับใช่ครับ Inward Link
male ก็คือ female link นั่นเอง
อ่าครับ ดีแตกต่างกันยังไงครับคุณวิรัต
ครับ
อันนี้ช่วยรบกวนช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยฮะ <laughs>
<chuckles> ข้อดีของมันก็คือว่าก็คือมันทำให้ให้ชิ้นส่วนของนาฬิกาที่วางอยู่บนข้อมือเนี่ยเอ่อมันมันไม่ใหญ่เกินเกินกว่าที่ตัวนาฬิกาที่มันออกแบบมานะครับเพราะว่าเอ่อโดยส่วนใหญ่คือนาฬิกาเอ่อนอกจากเป็นตัวเรือนแล้วมันจะมีลักอยู่ใช่ไหมครับทีนี้คือถ้าสายเนี่ยสายเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
in เอ่อเป็นเป็น male link เนี่ยมันจะทำให้ให้ให้ชิ้นส่วนบนนาฬิกาที่วางอยู่บนข้อมือเนี่ยมันกางออกไปอีกเพราะฉะนั้นผลก็คืออะไรผลก็คือการสวมใส่อยู่บนข้อมือเล็กๆจะดูไม่ค่อยสวยเพราะว่านาฬิกามันจะดูกางแต่ว่าถ้าใส่เป็น inward link สายเป็นสายแบบ
อ๋อครับ ครับครับ
inward link หรือ female link เนี่ย
ครับ
สายเนี่ยมันจะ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 โค้งรับกับข้อมือตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ออกจากตัวลักออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็คือมันจะทำให้ขนาดของนาฬิกาเนี่ยไม่ใหญ่เกินกว่าที่นาฬิกามันถูกออกแบบมาก็จะใส่สำหรับข้อมือสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆใส่แล้วจะสวยงามกว่า
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อ่าตัวนี้สำคัญ
อ่านั่นเอง
สำคัญมากเลยนะครับ อ่า
อืม
บางท่านนะครับที่กำลังชอบนาฬิกาบางเรือนนะครับ ที่พบว่า diameter เนี่ยมันก้ำกึ่งอะคุณไพรัตน์ มันกำลังจะใหญ่เกินกว่าข้อมืออะครับ
อืม
แล้วเราไปเจอว่ามันเป็น
อ่าใช่
Oyster สาย Oyster นะครับ ก็พูดตามตรงนะครับ
ครับ
เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเจอว่ามันเป็นฟี
อืม
เป็น เป็น female link นะครับ หรือที่ตรงกลางมันยื่นออกมาเนี่ยครับ ก็ให้ลืมไปเลย
อืม
<laughs> เกิน มันจะล้นออกมาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น
อ่าใช่
invert link หรือ female link แบบนี้ครับ โอ้ย เรายังมีโอกาสที่จะ จะ จะใส่ จะใส่ได้และใส่แล้วสวย คือคำว่าใส่ได้หมายถึงใส่แล้วสวยนะครับ
อืม
จะมีแน่นอนนะครับก็ให้พิจารณาอย่างนี้เลยครับ
ใช่ อืม
ครับคุณไพรัตน์ครับมอนต้าจากภาพล่างละ
ต้อง
ภาพ ภาพด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับว่ามี
อืม
โอ้โห แต่ละข้อเนี่ยสามารถพับเข้าหากันได้อย่างสนิท ตรงนี้ดียังไงครับคุณไพรัตน์
อ่าไอตัวนี้เขาเรียกว่า articulate link อะนะก็คือเป็นเป็นเป็นสายที่ชิ้นส่วนของลิงก์แต่ละลิงก์เนี่ยแยกออกจากกันอิสระก็คือหมายถึงว่าทำออกมาทีละชิ้นถ้าถ้าอย่างรุ่นรุ่นเก่าเนี่ยสาย
ครับ ครับ
Oyster มันจะเป็นสามชิ้นติดกันแล้วก็แล้วก็ต่อต่อกันลงไปใช่ไหมครับแต่ว่าของ Monta ตัวนี้เนี่ยก็คือทุกชิ้นแยกออกจากกันเป็นอิสระข้อดีของมันก็คือว่ามันจะเคลื่อนไหวอิสระออกจากตัวเพราะฉะนั้นเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะมันจะโค้งรับกับข้อมือของคนสวมผู้ที่สวมใส่อยู่แบบโดยอิสระเพราะฉะนั้นจะสวมใส่สบายมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
และอีกจุดหนึ่งก็เป็นอย่างที่คุณเปอร์บอกคือว่ามันยิ่งมีช่องมีรูมีอะไรมันก็จะระบายอากาศของบนผิวที่อยู่ใต้นาฬิกา
อ๋อ ครับ
ครับก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ โอเคครับถ้างั้นก็ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้ามีโอกาสได้เจอสายที่เป็น
อืมครับ
articulate ก็เป็นก็
อืม
ก็ควรจะเลือกไว้ก่อน อ่ะ ถ้าสมมติว่านาฬิกามันแบบแต่ละ แต่ละแบรนด์เนี่ย มันเราถูกใจละ ถูกใจหมดละ
อืมใช่
ก็อาจจะมาตัดสินใจชนะแพ้กันหรือซื้อก่อนหลัง
อืมถือว่าอ่าถือว่า
จากตรงนี้ด้วย